บัก
ออกมาแล้ว
ออกมาได้ ออกเองมาได้ เฮ้ย
เอออันลูกปีกมันคืออะไรอะ
ปีกไง
และมันเป็นไหนปีกวะ
ออกก่อน
แต่ยังเกลียดเลย
ไหนไหน
เฮ้ย
ไหนไหนปีกเป็นไง
เกลียดเลย
นี่ มันเอาไปใส่ตอนโดดกดคิวอ่ะ
คือมันถึงเล่นวิ่งแบบมันย่ำไอ้ปีกไง
เออ
ไม่คิดว่าปีกจะสกินหัวแดก
อุ้ย ไม่มันกับอันนี้มันกับน้อยๆแค่นี้นึงไง ปกติเออ วิเอา
แต่มันเขากินหลายๆแบบนี้
วิ กูแตกอ่ะไอสัตว์เอ้ย